การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับตามที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอว่าก็มีการประเมินแล้วก็คาดการณ์กันว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่หรือว่าผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเริ่มคงที่ให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับเป็นระนาบเส้นตรงให้เห็นบ้างแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยตัวเลขก็น่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ทีนี้ก็มีการคาดการณ์ครับว่าหลังจากนี้ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนกันยายนเนี่ยน่าจะเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆได้แล้วครับ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครับระบุว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีแนวโน้มดีขึ้น จำนวนผู้ติดเชื้อเริ่มทรงตัวครับแล้วก็จากมาตรการต่างๆจึงได้มีการหารือร่วมกันใน 4 ประเด็นครับประเด็นที่ 1 คือการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยครับ ก็มีการเตรียมที่จะพิจารณาเรื่องของการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยภายใต้มาตรการควบคุมโรคแนวใหม่เพื่อเตรียมเข้าสู่ระยะเปลี่ยนผ่านภาวะวิกฤตมีเป้าหมายเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโรคในจำนวนผู้ป่วยหนักไม่เกินศักยภาพของระบบสาธารณสุขครับโดยจะใช้กลยุทธ์ก็คือการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม 1 คือผู้สูงอายุครับ 2 คือกลุ่มเสี่ยงที่มีความเจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็รวมไปถึงการเร่งพัฒนาวัคซีนใหม่ๆอย่างครบวงจรเพิ่มการทำงานเชิงรุกด้วยหน่วยเยี่ยมบ้านเคลื่อนที่ เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วลงไปเคาะประตูบ้านทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงพื้นที่ที่พบว่ามีการระบาดแล้วก็ให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงการตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองให้ได้มากที่สุด ประเด็นต่อมาครับ เป็นการเห็นชอบในหลักการของมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ หรือว่ามาตรการ Bubble and Seal สำหรับสถานประกอบการกิจการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ที่พบว่ามีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนก็ต้องซีลเอาไว้เกิดการระบาดก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกมา ประเด็นต่อมาครับก็มีการเห็นชอบใน2ร่างกฎกระทรวงเกี่ยวกับการกำหนดแนวทางปฏิบัติครับสำหรับพาหนะจากต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรก็ทั้งทางบกทางเรือทางอากาศครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายสนับสนุนให้มีผู้แทนของสมัชชาสุขภาพจังหวัดร่วมประชุมในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อให้มีตัวแทนประชาชนในพื้นที่นะครับร่วมรับรู้และก็ดำเนินมาตรการควบคุมโรคภายในจังหวัดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือ4ประเด็นที่ล่าสุดทางกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการขออภัยฮะ ทางด้านของกรมควบคุมโรคถูกต้องแล้วฮะก็พยายามที่จะพิจารณาหาแนวทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะนำเสนอไปยังศบคพิจารณากันตามขั้นตอนต่อไป ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิทย์เกษมทรัพย์ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ก็เปิดเผยข้อมูลนะครับ ว่าการคาดการณ์ของนักวิชาการว่าการติดเชื้อโควิด -19 ในเดือนกันยายนจะลดลงในผู้ป่วยทุกกลุ่ม รวมกับสัญญาณบวกของวัคซีน ไฟเซอร์ไบออนเทคที่ก็จะเริ่มเข้ามานับล้านโดสในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปที่ตุลาคมก็คือช่วงต้นของไตรมาสที่ 4 พร้อมกันนี้ก็ย้ำถึงแผนในการเปิดประเทศครับว่า จะทำได้ก็ต่อเมื่อเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในช่วงเดือนกันยายนและตุลาคมอย่างรวดเร็วและเพียงพอกับความต้องการนั่นหมายความว่าเราฉีดไปในจุดที่เรียกว่าเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ฉีดไปแล้วเพียงพอในการควบคุมการแพร่ระบาดได้ก็มีความพร้อมในเรื่องของการเปิดประเทศทีนี้พูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนและเอาไปดูตัวเลขภาพรวมหน่อยฮะว่าจนถึงวันนี้ฉีดไปมากน้อยแค่ไหนฉีดไปถึงไหนกันแล้วนะครับการฉีดวัคซีนของคนไทยผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยนะฮะเขาก็มีการรายงานว่าตอนนี้ได้รับวัคซีนกันไปแล้วเนี่ยกว่า 27,644,000 โดส แล้วก็แยกออกมาเป็นเข็มแรกเนี่ยประมาณ 20 ล้าน8แสนนะครับเข็มที่ 2 อีก6ล้าน2แสนนะครับแล้วก็เข็มที่ 3 คิดเป็น 570,000 นะครับนี่คือตัวเลขภาพรวมล่าสุดที่ทางหมอพร้อมได้รายงานตัวเลขคนไทยที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะภาพรวมการฉีดวัคซีนในบ้านเรานะคะรวมทั้งถึงแผนการที่เกิดขึ้นหากมีการฉีดวัคซีนได้ครบภูมิคุ้มกันหมู่แล้ว